สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวัน จันทร์จ้าวันที่1เดือน12จะธันวา2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่1วันจันทร์มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิกผลย้อนหลังกันก่อนจ้าสรุปผลย้อนหลังกันก่อนจะแนวทางคนที่28เดือน11วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะ แนวทางสุดเด่นให้6กับ7วิ่งลู่จากกันเด่น0สำหรับผลจ้า6โตคือ8 5 1 6 7 9สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอนจอยขอสรุปให้แบบนี้จ้ะ ล่างชุด6โต คือ8 5สำหรับ8 5ในจับคู่พลาดไปจ้ะ สำหรับล่างสุด4โตของเฮาเนาะรุ่นกันถูกเมื่อถูก เว้นถูกประจำเนาะจ้ะคือล่างชุด4โตนี่คือ16สำหรับ16เด่น6วิ่งรูด6ของเฮามาจ้ะจับคู่พลาดไปโอ้โหเสียดายมี60มา16เนาะนิดเดียวเด่น6วิ่งรูด6ของเฮามาจ้ะ อันนี้คือล่างชุด4ตัวของเฮาเนาะ3ตัวบนจ้ะ6 7 9 2ตัวบนคือ7 9สำหรับ7 9ปังจ้ะตัวเน้นเลย ตรงๆเน้นๆ3ตัวบน6 7 9สุด3ตัวบนของเฮานี่เสียดไปเนาะมี7มี9มี8จ้ะโอ้โห มาครบอยู่แต่ว่าสลับเนาะโอ้โหน่าเสียดายน่าเสียดายมี7มี9โตเดียวเอง8กับ6แต่ว่า สำหรับแนวทางของเราถือว่าเข่าเนาะ มาเต็มๆเลย3ตัวบน เด่น6เด่น7มาครบจ้ะโอ้7 9นี่เด่นรูดกับเขาด้วยนี่ลืมติ๊ก6 7 9จะ3ตัวบน6 7 9ตรงๆเลยบ่ได้จับว่างให้จะ7 6 9ก็ได้เนาะเบิ่ง7 6 9 6 7 9นี่บ่ได้จับว่างให้เลยสำหรับสูตรนี้ก็คือ นิดเดียวเนาะ7 9 8สำหรับ716ของเฮาก็คือผิดตำแหน่งจ้ะเบิ่ง167โอ้โห โอเคจะปังสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจะสำหรับลาวพัฒนาจ้ะ สำหรับเม็ดเดียวนี่ถือว่าพลาดไปเนาะ เม็ดเดียวของเฮานี่มาหลากชุด6ตัวจะสลับกันมาตัวละนี่พี่น้อง เอามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า มื้อนี้มีหลายแนวทางเด้อพี่น้องจะสนใจแนวทางใดรับชมย้อนหลังใดเลยเนาะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า ลาวพัฒนาลงให้2สูตรฮานอยกับ2สูตรรัฐบาลไทยเข้าไปอีก2สูตรเนาะหุ้นเข้าไปอีกสำหรับแนวทางของไอ้จอยหลายแนวทางค่ะมื้อนี้แนวทางออกชนกันเนาะมือเดียวกันเลย สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนี่ลงให้2สูตรสูตรเดิมสูตรลักลงให้ตั้งแต่วันที่31เนาะเขาไปรับชมย้อนหลังได้เลยจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวตรงใจกันกะคอยตามเนาะสำหรับสายด่วน6คู่เด่นนี่ลงให้ ตอนเช้าจ้ะรัฐบาลไทยของเราเอาตามต่อหวยลาวพัฒนามื้อนี้แนวทางให้เด่น3กับ5จ้ะ3กับ5วิ่งรูดจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้ารอบที่แล้วเด่นนี่มาครบทุกตัวเลย6มาล่าง7มาบน เด่น3รูด3จับคู่3 4 3 5 3 6 3 7 3 3เบิร์ดเล็กเด่น เด่น5รูด5 6 7 8 9 5 5เบิร์ดเล็กเด่น กันจากกันเด่น6 7 6 8 6 9ชุดกัน3คู่3ตัวบนจ้า5 3 6 2 5 7คู่สุดท้ายสำหรับโตเน้นของเฮาจ้า3ตัวบนลาวมื้อนี้เน้น2 5 7กับ3 7 6กัน6 9 5 7 5 8 3 7 3 4เบิร์ดเล็กเด่น5 5 3 3เน้น5 5ละกันจ้ะ แนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆ เด้งๆ เต็มๆ บนล่างโตเด่นโตจอละกันเนาะขอให้ปังๆ ทุกๆ แนวทางละกันจะมื้อนี้รวยจะมื้อนี้รวย ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้เนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า